ดู รอให้ไปในสวนด้วย <laughs> ลินดีเออมาดูตัวอะไรทุกคน มาดูตัวอะไรนี่เกือกดินอยู่นี่ เออ เปื้อนเปื้อนทุกวัน เปื้อนทุกวันเออเออดู เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปอาบน้ำหืม เป็นอย่างจังมักขี้ดินนะ เกียกแต่ดินอยู่เนี่ย มันเปื้อนมันเปื้อนมันเปื้อนฮะ รู้จักบอว่ามันเปื้อนนะลูกหืม เปื้อน มากหลายนี่ อ่า เกือกดินแล้วก็ให้แม่ปัดให้ ชอบชอบให้แม่แปรงขน ขัดขัดถูถูแล้วเราก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำไหม ฮะ อืม สวัสดียามเช้าในสวนนะคะทุกคน ใจก็เนี่ยแหละถ้ายาม summer อากาศดีๆก็จะออกมาในสวนทุกเช้านะคะตื่นแต่เช้า ต้นนี้สวยมากเลยหนึ่งก็เลยไม่ตัดทิ้ง สวยๆออกดอกเป็นสีขาว ดูค่ะไปดูกุหลาบกัน หอมสดชื่นหอมหอม หอม ปีนี้ไปบ้านไหนก็จะดอกกุหลาบสวยนะคะ หนึ่งก็ปลูกปลูกไว้แต่แบบ <laughs> ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่ปลูกไว้ เป็นสิบต้นมั้งรอดมาเนี่ยค่ะ มีอยู่หนึ่งสองสาม แล้วก็ตรงมุมนู้นนะคะสี่ เออสี่ห้าต้นตรงนี้เป็นสีขาวเนาะ สีขาวก็สวยค่ะดู สดชื่น ลาเวนเดอร์หอมๆค่ะทุกคน พอเมล็ดร่วงนะเขาก็จะไปปลิวเกิดไปทั่วเลยนี่ก็จะขุดขุดมาแล้วก็เอามาปลูกตรงที่ใหม่นะคะ Himbeere ราสเบอร์รี่ แดงแล้วทุกคน โอ้โหได้เก็บได้แล้วนะเนี่ยโอ้โหแดงแล้ว โอ้มองมาแดงเร็วจังเลย ตาก็ไปมองแต่เชอรี่ นู่นนะโอ้ยตรงนี้ลูกใหญ่จังเลย ดูค่ะแดงแล้วได้เก็บแล้วได้เก็บราสเบอร์รี่ โอ้ Himbeere โอ้ มักมามาช็อกมา โอ้นะ ยะ โอ้คันเอาชนฟลึกอุ้ยเฮีย Himbeere โอ้ยสุก <laughs> โผล่มาตกใจหมดเลยเนี่ย อยากให้เล่นด้วยอะเอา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 ต้นข้าวสาลีเนี่ยเออไว้สิเนี่ยจะ มาเกิดในสวนทั่วเลย โอ้ยนกอ่ะกินไปเลย โอ้โหแดงกว่าเดิมแล้วค่ะทุกคน นู่นน่ะ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะ เชอรี่ของเรา ต้องรอสักหน่อยนะคะยังไม่สุก เต็มที่ เต็มต้นเลยนะอันนี้เนี่ยก็ลงมะเขือเทศแล้วนะคะ ยังมีเหลือมะเขือเทศสีดามะเขือเทศบ้านเฮ้าแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมาลงมะเขือเปราะนะคะแต่ว่าช่วงนี้แปลงยังว่างอยู่เดี๋ยวเอาผักคะน้าผักช้อยมาลงก่อนนะคะเดี๋ยวว่าให้มันโตก่อนเนาะ พอรอสักหน่อยต้นที่เพาะอยู่นะคะมันยังไม่โต นู่นก็ซูกินี แปลงผักหน้าบ้านหลังน้อยโอ้ยนอนอ นี่มาจอบกินนะ โอ้ยนกเอ้ย มาจอบกิน เออ ผักช้อยเริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มเห็นเป็นสีเขียวๆแล้วนะหญ้ากับผัก <laughs> หญ้ากับผักแย่งกัน อันนี้คะน้านะคะโรยใหม่ ขึ้นมาพรึบเลย อันนี้ผักบุ้งนะคะสอง ลินลี่ อย่ามาเหยียบผักแม่ เนี่ยนะ นะโอ้ยนั่งทับผักแล้ว ลินลี่ป่ะป่ะป่ะมามาสเปียนมิดเดี๋ยวแม่สิไปเล่นน้ำลูกเดี๋ยวมาทับผักแม่ ไปเออเออเออลูกไปเดี๋ยวแม่เล่นด้วย อย่างอนอย่างอน ผักชีนะคะขึ้นมาพลึบเลยอันนี้ผักกาดดอก อันนั้นก็กวางตุ้งเนาะโอ้ยคะน้า คะน้าหล่อมแหลมแต่นี่ผักบุ้งนะคะนี่ กำลังโตมาพร้อมกับหญ้าเลย โอ้ย อันนี้ราดิสค่ะทุกคน ราดิสนะ อันนี้ผักซีลาวนี่ผักซีลาว อันนี้ก็แตงกวานะคะ หนึ่งเพาะแบบต้นโตแล้วก็เลยเอามาแยกลงเลยไม่ต้องเอาไปแยกต้นในกระถาง ตะไคร้นะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยทุกคนดู กำลังแตกกอดูค่ะรดน้ำทุกวัน อันนี้เอ่อถั่วลันเตานะคะ กำลังขึ้นมาเลย หญ้าก็ขึ้น <laughs> โอ้ย ว่าแม่นหดผักหรือหดหญ้าก็บ่รู้นะคะมันใหญ่น้ำกันหมด <laughs> แวดีดหัวโตหรือยัง เอ้ยใกล้แล้วใกล้ได้เก็บแล้ว ใกล้แล้วค่ะนี่ ใกล้ได้เก็บแรดิชแล้วเนี่ย <laughs> เอามะเขือเทศไปลงเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเอาโหระพามาแยกต้น แมงลักอีกนายช่างทำประตูบ้านหลังน้อยใหม่ค่ะทุกคน นี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูที่ประตูนะคะประตูนายช่างกำลังทำเดี๋ยวเอาไปติด ตรง บ้านหลังน้อยนู่นนะคะนู่น ว่าจะลงดอกไม้ต้นไม้โอ้เดี๋ยวไปช่วยนายช่างก่อนนะคะทุกคนงานเยอะตรงนู้นเอ่อเดี๋ยวมะเขือเทศ อีหยังกะสิได้มาลงยามแลงอะนะ อันนี้พริกนะคะทุกคนดูพริกหนึ่งมาเพาะเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่สิบมั้งเนี่ยอันนี้แมงลักเนาะ โตแล้วมะเขือเปราะ โตแล้วจะได้มาแยกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะเอาบางส่วนไปลงแปลงเลย เนาะนู่นเพียบเลย เดี๋ยวหนึ่งจะเข้าไปทำความสะอาดไปดูดฝุ่นทุกคน นี่โซฟาที่ขนออกมา อันนี้เจ้านายของเรานะคะ คุณนายลินดี้นั่นเองนะคะ นะคะดู คุณนายดูความดกด้วยโอ้ยสะอ่อน สะอ่อนเด้ ปีนี้จะมาดก ดกห้อยดกโพดดกเหลือ นั่นนะ น่ะ ปกตินี่จะมีแค่แบบหนึ่งสองสามลูก อันนี้นี่มีทุกกิ่งค่ะทุกกิ่ง ทุกกิ่งเลย นั่นนะ โอ้โห เก็บสนุกเลยลูกแพรต้นใหญ่ นี่ดกมากเลยปีนี้ผลไม้ก็สลับกันดกเนาะ แอปเปิลปีนี้ไม่ดกโอ้ราสเบอร์รี่สีเหลืองก็สุกแล้ว โอ้สุกไล่กันเลยทุกคนเอ้ย อ๋อ นี่ถั่วฝักยาวค่ะ นี่แอปเปิลแอปเปิลต้นนี้ดก อุ้ยแอปเปิลต้นนี้ ลูกสีแดงอร่อยมากแซ่บมากสีแดงๆที่หนึ่งพาเก็บ ปีนี้ดก ปีที่แล้วไม่ดกมันสลับกันแบบนี้นะ นู่นแอปเปิลทุกคน โอ้ย ไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหนึ่งขอตัวไปช่วยงานนายช่างก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมีความสุขมากมายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ